ข้อนี้เขาบอกว่าเขามีวงกลมมาให้และมีจุด P ให้ เขาอยากให้เราหานะคะ เส้นสัมผัสจุด P หมายความว่าอย่างเงี้ย เส้นสัมผัสเนี้ยนะคะ ถ้าครูลากเส้นอ่ะ จะทำยังไงให้ได้เส้นสัมผัสจุด P นะคะ ทีนี้วิธีการก็คือเราจะต้องลากเส้นนะคะ ลากเส้นจากจุดศูนย์กลางเนี้ยผ่านจุด P ไปเลยหนึ่งจุดปุ๊บ ลากไปเลย จากนั้นนะคะ กลางวง <coughs> กลางวงเวียนเนาะ ขนาดใดก็ได้ แต่ว่าไม่ได้ใหญ่เกินไปนะลูกนะคะ กลางเลยปุ๊บ นี่ แล้วใช้นะคะ ใช้ตรงเนี้ยนะคะ จุดตัดตรงเนี้ย จากเส้นที่เราสร้างเนี่ย เป็นจุดหมุน จุดนี้กับจุดนี้นะ จากนั้นเหมือนเราแบ่งครึ่งอะลูกนะคะ ใช้วิธีการเหมือนเดิมเลย แบ่งครึ่ง แล้วก็กางไป อุ้ย มันลื่น จุดนี้นะ เป็นจุดหมุนเนาะ แล้วก็กาง อุ้ย กางไป จากนี้เหมือนกันนะคะ ที่เป็นจุดตัดเป็นจุดหมุน แล้วก็กางไป จากนั้นนะคะ เราก็ลากเส้นเห็นปะ มันจะได้สัมผัสจุด P พอดีนะคะ นี่ เราก็จะได้เส้นตรงละที่สัมผัสทั้งจุด P นะคะ เนี่ยนะคะ โอเค